8 สัญญาณเตือนที่จะเป็นอาการที่บ่งบอกนะคะว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจวายค่ะ ในภาวะหัวใจวายหลายคนยอมรับเลยว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมีอาการเตือนอะไรมากมายเลยนะคะ แต่ถ้าเรามีอาการเตือนดังกล่าวต่อไปนี้เราต้องรีบนะคะไหวตัวทำการตรวจรักษาโดยเร็วที่สุด อาการเตือนดังกล่าวมีอะไรบ้างวันนี้พี่ปลาจะมาบอกให้เลยนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ โรคหัวใจสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนเสียชีวิต เป็นโรคที่ใกล้ตัวคนเรามากกว่าที่คิด เพราะถือได้ว่าเป็นภัยเงียบที่ร้ายแรงไม่แสดงอาการให้เห็นในระยะเริ่มแรก หรืออาจจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆบางอย่างก็ยากที่จะบอกว่าเรากำลังเผชิญกับโรคหัวใจอยู่ และนี่คือ 8 สัญญาณที่สำคัญเกี่ยวกับโรคหัวใจวาย หัวใจวายหมายถึงอะไรนะคะพี่ปลา หัวใจวายหมายถึงหลอดเลือดหัวใจอุดตันโดยสิ้นเชิง กล้ามเนื้อหัวใจเริ่มตายไป อาการอาจเป็นอยู่นานกว่า 15 นาที และไม่ทุเลาลง โดยการพักหรือได้รับยา ดังนั้น เมื่อเกิดอาการเจ็บเค้นหัวใจอย่ารอนานเพราะเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจที่ขาดเลือดอาจจะตายลงได้ภายในไม่กี่นาที คราวนี้มาดูเลยนะคะ สัญญาณเตือนของหัวใจวายมีอะไรบ้าง 1. อ่อนเพลียมาก ผู้ที่มีอาการหัวใจวายจะรู้สึกเหนื่อย จะไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้ตามปกติ เพราะเมื่ออาการหัวใจวาย ระบบไหลเวียนเลือดจะลดลงทำให้ภาวะตึงเครียดในกล้ามเนื้อ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียได้ ดังนั้นหากเกิดอาการอ่อนเพลียมากผิดปกติให้ไปพบแพทย์ หรือทำการตรวจวินิจฉัยให้ชัดเจน 2. หายใจถี่ หากคุณรู้สึกว่าการเดินขึ้นลงบันไดนะพี่ปาเตือนเลยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าการเดินขึ้นลงบันไดทำให้เราเหนื่อยง่าย และก็หายใจถี่กว่าปกติ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังเผชิญกับโรคหัวใจก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นหัวใจมีส่วนสำคัญในการลำเลียงออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็ช่วยขจัดคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งถ้าหากหัวใจเกิดการทำงานผิดปกติ ก็อาจจะทำให้เราหายใจถี่ได้นั่นเอง ข้อที่ 3 มีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง บริเวณหลังแขนหรือหน้าอก เป็นสัญญาณเงียบของอาการหัวใจวาย เมื่อเซลล์กล้ามเนื้อเริ่มขาดออกซิเจนก็จะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บปวด ซึ่งเมื่อเกิดอาการเจ็บปวด ก็อาจจะทำให้เกิดอาการหัวใจวายได้ หลอดเลือดหัวใจจะถูกปิดกั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ออกซิเจนในเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ และอาการนี้จะส่งสัญญาณไปยังสมอง แต่สมองจะเกิดอาการสับสนทำให้เกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่บริเวณอื่น ไม่เพียงแต่บริเวณหน้าอกเท่านั้น คราวนี้มาดูกันต่อเลยนะคะโอ้โหแล้วการต่างๆมีอะไรบ้างคะ ข้อที่ 4 แสบร้อนกลางหน้าอก พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาการแสบร้อนกลางหน้าอก อาจจะเป็นอาการของกรดไหลย้อนก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเช็คดูดีๆ แต่อย่างที่ว่านะคะ อาการของกรดไหลย้อนจะมีอาการที่ชัดเจน และก็มีพฤติกรรมหลายอย่าง ที่บ่งบอกให้เลยนะคะว่า อาการเหล่านี้คือการกรดไหลย้อนสังเกตง่ายๆเลย ถ้าเราทานอาหารไม่เป็นเวลา และที่สำคัญเมื่อทานอาหารเสร็จเราลงนอนเลยนะคะ อาหารยังย่อยไม่สำเร็จเรียบร้อย ก็จะทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ แล้วก็มันจะมีอาการที่เรียกว่าแสบร้อนกลางหน้าอกมากๆ แต่สำหรับใครนะคะที่มีอาการเจ็บหน้าอกแสบหน้าอกมากๆนะคะ อาจจะเป็นสาเหตุของโรคหัวใจได้ เพราะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบก็สามารถทำให้เกิดอาการแสบร้อนที่กลางหน้าอกได้ และที่สำคัญเลย ถ้ามีอาการมากๆอย่าลังเลเลยค่ะ ที่จะไปพบแพทย์ เพราะว่ามันจะมีการตรวจที่สำคัญหลายๆอย่าง ใครที่มีอาการผิดปกตินะคะ นอกจากการซักประวัติแล้ว การตรวจร่างกายแล้ว บางทีจะต้องมีการตรวจพิเศษเฉพาะลงไปที่ชี้ชัดว่า อาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นอาการของโรคหัวใจทางด้านไหนกันแน่ และเพื่อความปลอดภัยของเรา ถ้าเรามีอาการเราต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ การตรวจสุขภาพหรือการตรวจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ พี่ปลาย้ำให้เสมอเลยว่าปีนี้คุณได้ตรวจสุขภาพประจำปีหรือยัง เพราะความสำคัญต่างๆนี้มันมีผลกับร่างกายของคนเรานะคะ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดี๋ยวพี่ปลาเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ในเรื่องของอาการที่เราเรียกว่าก็จะเป็นสัญญาณเตือนของภาวะหัวใจวายได้อย่างไร ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ข้อที่ 5 ท้องไส้ปั่นป่วน สัญญาณเตือนภาวะหัวใจล้มเหลวในบางครั้งก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรืออาการลำไส้ปั่นป่วน ดังนั้นอย่าชะล่าใจและไม่คิดถึงความอันตรายของการเหล่านี้ เพราะมันอาจจะนำอันตรายมาสู่ชีวิตของเราได้นะคะ ข้อที่ 6 อึดอัดบริเวณคอและขากรรไกร อาการอึดอัดเหล่านี้มักจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพิ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจอย่างหนึ่ง โดยสาเหตุนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายเช่น โรคหัวใจซึ่งจะส่งผลต่อประสาทความรู้สึก แต่การเหล่านี้เกิดขึ้นได้น้อยกว่าการเจ็บหน้าอก หากมีอาการดังกล่าวควรรีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าถ้าเราจะเกิดอาการดังกล่าวเหล่านี้เราต้องสังเกตด้วยว่า มีภาวะหรือสิ่งอะไรที่นำมาบ้าง การที่เรามีภาวะหรือสิ่งอะไรที่นำมาเนี่ยมันจะอาจจะเป็นตัวที่เป็นปัจจัยส่งเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 7 รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ อันนี้สำคัญนะคะ บางอย่างที่ผิดปกติคือผู้ป่วยที่มีอาการโรคหัวใจจะรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติไปจากเดิม ซึ่งความคิดต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นสัญญาณเงียบที่ไม่ควรละเลย ถึงแม้ว่าผลที่ออกมาอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด แต่การเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองก็ทำให้คุณปลอดภัยจากอาการหัวใจวายรุนแรงได้ค่ะ ข้อที่ 8 อาการหน้ามืดใจสั่น อาการหน้ามืดใจสั่นนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะหลายรายเนี่ยจะมีอาการหน้ามืดรู้สึกว่าอยากจะเป็นลมและใจสั่นใจวิวๆนำมา เพราะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญ คราวนี้มาดูเลยค่ะ อาการอย่างไรที่เรียกว่าเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจนี่สำคัญนะคะ อันนี้เราต้องรู้ไว้เลย 1. อาการเจ็บหน้าอกร้าวไปที่คอแขนหรือขากรรไกร 2. เจ็บแน่นหรือรู้สึกไม่สบายตรงกลางหน้าอก 3. มีอาการวิงเวียนหายใจไม่อิ่ม และก็การคลื่นไส้ร่วมด้วย 4. เหงื่อออกมากจนเป็นไงคะเราจะรู้สึกเลยว่าหูมันหนาวบริเวณลำตัวส่วนบน แล้วก็บางทีก็จะมีการคลื่นไส้เพราะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าอุ๊ยเรารู้สึกว่าเรามีอาการอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราต้องสังเกตด้วยว่าเรามีอาการแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นอาการของภาวะที่เรียกว่าเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจเลยค่ะ ข้อที่ 4 อาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นขณะออกกำลังกายหรือมีความเครียดกระทันหัน ข้อ 5 อาการเหล่านี้มักจะอยู่นานประมาณ 1-10 นาที 6. รู้สึกหายใจไม่ทันขณะที่ออกกำลังกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน 7. รู้สึกแน่นอึดอัดท้องอย่างมากถ้าออกกำลังกายทันที หลังจากที่เรารับประทานอาหาร เพราะฉะนั้นนะคะที่สำคัญมากๆเลยหลายคนที่กระทำกันอยู่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยด่วน ก็คือหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จไม่นานก็ไปออกกำลังกายมันเป็นวิธีที่ผิดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเราอวัยวะต่างๆทำงานได้แปรปรวน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะอาจจะเป็นอาการที่ทำให้หัวใจเราเนี่ยกระตุ้นทำให้เกิดความผิดปกติได้ เพราะนั้นพี่ปลาฝากไปเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยผู้ที่เสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจวายมีอะไรบ้างพี่ปลาบอกเลยนะคะ ไม่เพียงแต่ผู้ที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว เพราะทุกคนสามารถเกิดอาการหัวใจวายได้ ย้ำนะคะ ทุกคนสามารถเกิดอาการหัวใจวายได้ เพราะฉะนั้นใครบ้างล่ะคะ ข้อที่ 1 ผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงชอบกินอาหารมันๆสังเกตตัวเรานะคะ เราชอบทานอาหารมันๆหรือของทอดบ่อยๆ ของที่จะทำให้เกิดภาวะเสี่ยงที่ไขมันในเลือดจะสูงได้ วันนี้สังเกตตัวเราค่ะ อะไรที่ไม่ใช่ปรับเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้อย่าให้มีความเสี่ยงมากขึ้นเลย ลดของมัน ลดของทอด ลดแป้ง ลดน้ำตาลลง ข้อที่ 2 ผู้ที่สูบบุหรี่จัดบุหรี่ไม่เคยให้คุณค่าหรือประโยชน์กับใครเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สูบบุหรี่จัดต้องระวังค่ะ ข้อที่ 3 ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง หลายคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงพี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ ต้องไปตรวจสุขภาพ หรือรับการรักษาต่อเนื่องตลอดไปอย่าทิ้งไว้นะคะ หรือไม่รับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง ข้อที่ 4 ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานต้องควบคุมและดูแลตัวเองมากๆ ในทั้งพฤติกรรมการกินอาหารและก็เรื่องอื่นๆ ข้อที่ 5 คนอ้วนและไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ข้อที่ 6 เครียดง่ายแล้วก็เครียดบ่อย ใครที่เครียดง่ายเครียดบ่อยต้องระวังเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ข้อที่ 7 คนในครอบครัวท่านมีประวัติเป็นโรคหัวใจมาก่อนหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ใครที่มีประวัติโรคหัวใจในครอบครัวนะคะ เราจะต้องดูแลว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดภาวะที่เกิดโรคหัวใจวายขึ้นมาได้ เพราะนั้นต้องระวังนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยภาวะหัวใจวายสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีอาการผิดปกติหรือเริ่มสังเกตตัวเองว่าตอนนี้มันมีอาการที่เราเรียกว่ามันไม่เหมือนเดิม เราจะต้องรีบไปตรวจ เราจะต้องรีบดูแลตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้อาการมันลุกลามมากขึ้น เพราะว่าหัวใจเนี่ยโรคหัวใจถ้าเป็นเนี่ยช่วยเหลือไม่ทันแค่เสี้ยววินาทีก็เสียชีวิตได้เลย ถึงตอนนี้พี่ปลาไม่อยากให้ประมาทกับชีวิตนะคะ ใครที่ยังไม่เคยตรวจสุขภาพประจำปี ใครที่ยังไม่เคยไปพบแพทย์แล้วไม่รู้เลยว่าตอนนี้สุขภาพตัวเองเป็นอย่างไรต้องรีบไปตรวจ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ